แล้ง ได้นอซ้ำนี่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ นอคายามแล้งไหมดูนอสังหลางอยู่พี่น้องเห็นบ่ ขุดหมองใดก่อนเนาะแบบนี้เนาะ ตัดหญ้าออกให้เพิ่นนำก่อน คายามแล้งก็ ออกนอพอได้กินอยู่พี่น้อง หดน้ำมันเนาะ เสียมกะ อ่อนๆจังได๋บุงัดก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ได้ เสียวๆก็มีพี่น้องเอ้ย งามอยู่พี่น้องนี่ ดูอู้แต่จะอ่อนเนาะ เนี่ย ดู พี่น้องได้หลายอยู่ ดู ขาอ่อนยามแล้งพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลาย พี่นอสักหลากอยู่ เอานอในในเพิ่นกัน โอ้ยเสียมได้นวลกะ เป็นอ่อนๆจังไดดอกพี่น้องงัดยากยาก โอ้ย ว้ายลองดู ได้ก็เสียวๆ ลกหญ้ามันก็หญ้าเพิ่นก็หลายหลาย นี่นะนอซากลากอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียมบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย นี่ น้องงามงาม โอ้ <laughs> โอ้ ได้เสียวๆก็ได้ โอ้ยบ่ได้เอามีดมาเลาะเพิ่น โอ้ยอันนี้คือได้อ่อนแท้เนาะโอ้พอดีพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อแซมขึ้นหลายแท้ แน่ งัดบ่ได้ก็เด้งดึงดึงดึงออกพี่น้องเอ้ยเสียมก็ได้ งัดแห้งก็บ่ได้ เออ เสียมบ่เป็นใจ หน่อเต็มอยู่ดิพี่น้อง สากอยู่ กลับกล่องบ่ได้ โอ้ย มันบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่พี่น้องเนาะ จะอ่อนเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย